เดี๋ยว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  โอ้โห มาแล้วครับไอ้นี่โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยฮะ เนี่ยมันมีจุดโดดน้ำ สุดยอดมันลึกไหมอ่ะ ดูดูดูแล้วมันเข้าไปที่นั้นผมเข้าไปไม่ได้วะ สุดยอดมากมันมีที่หลบภัยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนี่นะฮะมันเป็นถ้ำบาดาลใช่ไหม โอ้โห work มากเลยอะ เป็นที่หลบภัยนะฮะซึ่ง work สุดๆนั่นเองโอ้โหแหมตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดกางเต็นท์ เขาเรียกอะไรภูตะวันนะฮะ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่ ดูแปลกมากเลยอะ ดูนะฮะ เนี่ยดูพื้นที่นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นหินหินแล้วก็เป็นน้ำลำธารแบบนี้นะฮะมีจุดที่ตื้นมีจุดที่ลึกก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วนี่น่าจะเป็นเหมือนสไลเดอร์เก่าแน่ๆเลยใช่ปะ อันนี้สไลเดอร์เก่าปะ อ๋อพอถ้าน้ำมันขึ้นมานะโห work อ่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดู บริเวณกางเต็นท์กัน แม่ work มากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ร้อนกันใช่ไหม อากาศกำลังดีเลยนะ เอาโยนไปเลยโอ้โหเรียบร้อยเป็นไง อือหือ เอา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  โอ้โห สุดยอดว่ะ นี่นะฮะอันนี้เป็นด้านบนนะเป็นจุดกางเต็นท์นะฮะภูภาตะวันนั่นเอง สุดยอดเลยนะฮะ นี่ครับก็มีคนกางเต็นท์อยู่นะฮะซึ่ง อ่าน่าจะจำกัดจำนวนอยู่นะ เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าติดน้ำนี่ก็คือไฮไลท์เลยฮะ นี่ฮะ ซึ่ง work เลย ดูสิ นี่คนพื้นที่มาเล่นที่นี่แปลว่ามัน work <laughs> นะครับสระบุรีนะลืมบอกจังหวัด นี่เลยนะฮะอันนี้ก็มีกางเต็นท์อยู่นะฮะสองหลังนะฮะ เนี่ยฮะมุมดีเลยนะฮะเนี่ยนั่งชิงช้าได้นะฮะ ที่นี่กางเต็นท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะต่อคนนะฮะมีไฟพ่วงทำอาหารได้ตามหลักสูตร <laughs> มาตรฐานนะฮะนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะดูสะอาดอยู่เหมือนกันนี่ ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วก็มีบ้านพักด้วยนั่นเองนะฮะ นี่ เป็นจุดกางเต็นท์ที่มีบ้านพักด้วยหรือบ้านเจ้าของก็ไม่รู้นะ นี่นะครับ นะฮะแล้วก็ ดูร่มรื่นนะฮะมีต้นไม้ ทำอาหารได้นะฮะ แต่สั่งอาหารก็คงจะเป็นเหมือนสั่งเข้ามานั่นเองนะฮะ โอ้เจ๋งอะที่เนี่ยถือว่าโอเคมากไอ้พี่กี้เล่นน้ำนี่ work มากเลยนะ นี่วิวก็จะลิบๆแบบนี้นะฮะ สงสัยฝั่งนู้นน่าจะเป็น เป็นเขตของป่าไม้แน่เลยนะส่วนมากเขาก็จะกางกันริมนี้หมดเลยนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยเล่นน้ำกันมันเลยทีเดียวนะครับทำอาหารได้ปิ้งย่างนะครับ เต็มที่เลย นะครับ พอดีเจ้าของไม่อยู่ นั่นเอง <laughs> ก็เลย เดี๋ยว มั่วไปก่อนนะฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะฮะก็สามารถกางเต็นท์ได้ หลายจุดนะฮะตรงนู้นก็ได้นะตรงนี้ถ้าล้นล้นมาก็น่าจะตรงนี้ได้นะแต่เริ่มจะไม่มีที่จอดรถแล้วนะ น่าจะได้ประมาณสักสามสิบเต็นท์กำลังดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ